ข้างหลังของผมตรงนี้ฮะ เชื่อหรือเปล่าว่ามันเป็น view distance แค่เพียง 2 เท่านั้น ใช่ฮะ ย้ำว่า distance 2 จริงๆฮะ นี่ video setting นะฮะ นี่ดูตรงนี้ render distance มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะ 2 ช้าง ว้าวแล้วข้างหลังตรงนี้ฮะทำไมเรามองได้ไกลไกลเหลือเกินฮะ แอบ spoil ล่วงหน้าฮะ อันนี้เป็น mod Minecraft ตัวหนึ่งฮะที่ชื่อว่า Distant Horizon นะฮะ ซึ่ง mod ตัวนี้เนี่ยฮะมันจะทำให้เรามองได้ไกลมากขึ้นเยอะมาก แอบ spoil เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งฮะ ที่เห็นข้างหลังตรงนี้ฮะ มันเป็น view distance เท่าไหร่ฮะ view distance เท่านี้ฮะ เท่านี้ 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 โอ้โห เป็นพัน รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันเลยแล้วกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลา ดีดนิ้วฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาแนะนำ mod ตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่ง mod ตัวนี้เนี่ยฮะ ก็อย่างที่รู้ๆกันต้นคลิปนะฮะ มันจะทำให้เรามองได้ไกลกว่าเดิมเยอะมากๆฮะ ซึ่ง mod ตัวนี้บอกเลย เฮ้ย มันดีจริงๆฮะ ผมติดตาม mod ตัวนี้มาเป็นเวลาหลายปีฮะ รอเขาพัฒนามาหลายปี ซึ่งวันนี้ฮะมันพร้อมใช้แล้วตบมือสิครับรออะไร อันเนี้ยฮะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดอย่างเงี้ยฮะ เวลาเราแบบจะบินไกลๆอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ บิน elytra อย่างเงี้ย เออเรามองไม่เห็นเลยว่าบ้านเราอยู่ตรงไหน ตรงไหนเป็นภูเขาอะไรอย่างงี้ถูกต้องป่ะฮะ แต่ว่า mod ตัวนี้ฮะเขาจะมาแก้ไขปัญหานี้ให้เราโอเคป่ะ หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะลงเป็นพวก mod minimap เอา ลงเป็น mod minimap เพื่ออะไรฮะ เพราะว่าชอบหลงทางกันถูกต้องป่ะฮะ แต่ว่าครั้งนี้ฮะไม่จำเป็นอีกต่อไปฮะ อยากจะบินไปที่ไหนนี่ฮะเราก็มองได้เลยว่าเฮ้ยข้างหน้าตรงนั้นเนี่ยฮะมันมีสีชมพู เอ้ยน่าจะเป็น biome ป่าเชอรี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอ๊ะนั่นแหละฮะ หรือตรงไหนไอ้ข้างหน้าตรงนั้นอู้ biome Ice Spike อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะฮะ ก็น่าจะพอเดาได้กันใช่ไหมฮะ หลักการของมันคืออะไรฮะ นี่ฮะ ถ้าเราซูมไปจะเห็นอะไรหรือเปล่าฮะ จะเห็นเลยฮะว่าภาพมันไม่ชัดเอาซะเลยถูกต้องป่ะฮะ โอ้โห มาเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย มันใช้หลักการเหมือนพวกเกม Minecraft 3มิติทั่วไป ก็นั่นแหละเหมือนเกม GTA Genshin Impact อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ที่ว่าแบบเออใกล้ๆอย่างเงี้ย โอ้ต้นไม้ชัดเจนมาก แต่พอเราไปไกลๆอย่างเงี้ยฮะ มันจะมองไม่ค่อยชัด หลักการเดียวกันฮะ นี่อย่างใกล้ๆตรงนี้นะฮะ นี่ใกล้ๆตรงนี้ฟึบเห็นป่ะฮะ พวกหญ้าของเราก็ปกตินะฮะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอเรามองไปตรงนู้นเห็นป่ะฮะ ต้น jungle ของเราเป็นไงฮะ โอ้โห ดูไม่สวยงามเลยใช่ป่ะฮะ แต่ยังไงอะแล้วไงอะแล้วไงอะ view distance 2ช้างนะเธอใช่ป่ะฮะ view distance 2ช้างได้ขนาดนี้เจ๋งแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มมานิดนึงแล้วกันฮะ มาเป็น view distance ประมาณ 12 แล้วกันนะฮะ view distance 12 เนี่ยก็จะเป็น view distance ที่คน Minecraft ส่วนใหญ่เล่นนะฮะ อ่ะมันก็จะดูดีขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ อ่ะใกล้ๆตรงนี้อ่ะยังมองรู้เรื่องอยู่ถูกต้องป่ะฮะ แต่พอเรามองไกลๆปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มเห็นความไม่สวยงามอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปซูมสินะฮะ คือปกติเราเล่น Minecraft เนี่ยเราก็ไม่ได้ซูมเท่าไหร่หรอกถูกต้องป่ะฮะ อย่างข้างหน้าตรงนั้นนะฮะ โอ้โห มันก็พอเดาได้ใช่ไหมมันคือ biome ป่าไผ่ถูกต้องป่ะฮะ อ่ะ เนี่ยเราก็ลองไปใกล้ๆเห็นป่ะฮะ พอเราบินไปใกล้ๆปุ๊บเราก็จะเห็นความชัดเจนของไผ่มากยิ่งขึ้นนะฮะ อันนี้คือเราอยู่ไกลมากเลยนะฮะ นี่เราค่อยๆไปนะฮะ ค่อยๆไปปุ๊บเห็นป่ะฮะ ป่าไผ่มันก็เริ่มที่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างงี้ฟึบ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 เฮ้ย ของดีบอกเลยนะ แต่ขอเตือนนิดนึงนะฮะ คือปกติแล้วเนี่ยฮะเขาก็จะเปิด view distance กันแค่ประมาณเนี่ยฮะ ส่วนใหญ่ distance เนี่ยเขาจะเปิดกันแค่ 128 แค่นั้น โอเคป่ะฮะ 128 เนี่ยฮะ ก็เป็นตัวเลขที่แบบกำลังพอเหมาะสวยงาม แต่เมื่อสักครู่นี้ช่วงต้นคลิปพอดีแบบทดลองให้ดูเฉยๆนะ ว่าแบบview distance 1024 เป็นยังไงนะ อันนี้คือผมไม่ได้ fast forward ภาพอะไรเลย นี่ฮะ view distance 128 มาเรียบร้อย อันนี้เป็น single player โอเคป่ะฮะ ซึ่ง single player เนี่ยฮะเราก็จะเห็น map ล่วงหน้าเป็นบางครั้งบางกรณีเหมือนกัน ยกตัวอย่างฮะกลางทะเลฮะ เห็นป่ะฮะกลางทะเลเนี่ยฮะมันจะมี bug แสงนิดๆหน่อยๆนะฮะอย่างตัวนี้นี่เห็นป่ะฮะเนี่ยมันจะมีแสงแบบ นั่นแหละฮะคือช้างมันยังไม่ถูก generate เข้าใจไหม mod ของเราเนี่ยมันไป generate ช้างแบบลวกๆล่วงหน้านิดนึงฟังทันไหม generate ช้างแบบลวกๆล่วงหน้า <laughs> นิดนึงเพื่อที่ให้พอเราเห็นสภาพพื้นที่ได้อะไรอย่างนี้ไงอย่างตรงนั้นเห็นป่ะนั่นน่ะข้างหน้าตรงนั้นเห็นป่ะฮะมัน bug แสงใต้น้ำโอ้น่าเกลียดน่าเกลียดนะแต่ถ้าเกิดไม่อยากให้มัน bug แสงเราก็แค่บินไปตรงนั้นฮะแล้วมันก็จะ generate ช้างแล้ว bug แสงดังกล่าวมันก็จะหายไปย้ำช้างตรงนี้ยังไม่เคยถูก generate มาก่อนโอเคป่ะนี่เราก็มาตรงนี้เรียบร้อยฟึบช้างมันก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติอะไรอย่างนี้นะฮะ ยอดเยี่ยมเห็นป่ะฮะมาให้เครดิตคนทำ mod อันนี้หน่อยแล้วกันฮะซึ่ง mod Distant Horizon อันนี้เนี่ยฮะเขาก็พัฒนามาหลายปีมากๆนะสมัยก่อนมันอยู่ขั้น Alpha นะฮะตอนเนี้ยอยู่ stage beta เรียบร้อยนะฮะมันก็ทำได้หลายอย่างเนี่ยเล่น multiplayer ก็ได้แบบเวลาเราเล่นแบบพวก Hypixel Wynncraft หรือแบบพวก เซิร์ฟเวอร์ที่มันแบบใหญ่ๆ แล้วช้างมันไม่โหลดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ตอบโจทย์มากๆ ขออนุญาตยกตัวอย่างเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วกันฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ว่าผมดูแลให้เขามาเล่นเฉยๆนะคือหมายถึงเราเป็นแอดมินแล้วก็ให้คนกลุ่มหนึ่งไม่ต้องถามไม่ต้องถามไม่ต้องขอด้วยพอดีเขาแบบเอ้ยพี่แท็กดูแลให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็มายกตัวอย่างให้ดูนะฮะสวัสดีครับ <laughs> ไฮ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโอเคนั่นแหละฮะอย่างตรงนี้เนี่ย <coughs> เราอยู่ multiplayer ถูกต้องป่ะฮะซึ่งสังเกตว่า map ตรงไหนที่เราเคยไปแล้วเนี่ยเราจะมองได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะฮะเช่นตรงนี้เดี๋ยวต้องรอมันแป๊บหนึ่งนะฮะรอมันโหลดข้อมูลในเครื่องตัวเองแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยว map มันก็จะโหลดไกลมากยิ่งขึ้นนะฮะรอแป๊บหนึ่งนี่ฮะเป็นสภาพออนไลน์โอเคป่ะฮะสมมติเราเคยแบบมาตรงนี้เรียบร้อยใช่ไหมฮะตัวเกมเราก็จะได้ข้อมูล map ใช่ไหมฮะอ่ะมันก็จะ save map เก็บเอาไว้คราวนี้ฮะเวลาเราบินไปไหนมาไหนหรือเดินทางมาจุดเดิมครั้งถัดไปอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะเอาข้อมูล map เนี่ยมาแสดงเห็นป่ะฮะนี่เราก็มองเห็น map ที่ค่อนข้างไกลมากขึ้นกว่าเดิมแล้วอะไรอย่างนี้อ่ะเราก็แบบขยาย map ไปเรื่อยๆวืบวืบวืบอะไรอย่างนี้เห็นป่ะ มองไกลได้ยอด multiplayer นะเนี่ยคือสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะชอบใช้พวก minimap ถูกต้องป่ะฮะแต่คือความเป็น minimap เนี่ยมันไม่ได้ความอรรถรสของ Minecraft เอาชีวิตรอดดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้เจ้า mod ตัวนี้เนี่ย Distant Horizon เนี่ยฮะมันจะมาเสริมความเป็นดั้งเดิม Minecraft ให้เราเนี่ยโหลด map ได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมนี่ฮะเราก็จะบิน save map ไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะเนี่ยฮะเห็นป่ะฮะเราก็จะมองเห็นไกลมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเวลาถ่ายภาพโอ้มันก็จะสวยคืออันเนี้ยเป็นปัญหาโลกแตกของคนเล่น Minecraft เหมือนกันเราสร้างสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆถูกต้องป่ะสร้างสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆแต่พอเรามาไกลๆอย่างเงี้ย map ไม่โหลดอู้ปวดตับปวดใจทรมานเหลือเกิน แต่ว่าอันนี้ฮะเราอยู่ไกลขนาดเท่าไหร่เนี่ยฮะมันก็ยังโหลด map ได้นะฮะอย่างยกตัวอย่างขออนุญาตนะอย่างตรงเนี้ยเห็นป่ะเขาสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรเงี้ยเราอยู่ไกลๆมันก็ยังโอเคถูกต้องป่ะฮะอ่ะพอไปใกล้ๆอ่ะสิ่งก่อสร้างมันก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะลักษณะประมาณคล้ายๆอย่างนี้ คือมันก็ตั้งค่าได้นะว่าแบบเอ้ยอยากจะให้มันชัดขนาดเท่าไหร่เนี่ยเราก็มากด escape option แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้ฮะมันจะมีปุ่มตรงนี้อยู่ เดี๋ยววิธีการติดตั้งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคป่ะ อันนี้เฉพาะ Minecraft Java เท่านั้นนะ Bedrock อดนะฮะ ขออภัยด้วย <laughs> นั่นแหละฮะ เราก็มาตรงนี้แล้วเราก็เนี่ยเลือกได้ว่าแบบเอ้ยจะให้ <coughs> เนี่ยฮะ quality preset เนี่ยอยากจะให้แบบมันชัดขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งโดยพื้นฐานเนี่ยฮะมันก็จะตั้งอยู่ที่ระดับ medium ระดับ medium อ่ะกำลังโอเค ถ้าเป็นระดับต่ำเนี่ยฮะมันจะทุเรศมากอ่ะให้ดูให้ดู ถ้าเราปรับเป็นระดับ minimum อ่ะถ้าดู minimum นะ บอกเลยน่าเกลียดน่าเกลียดนะฮะ minimum มันก็จะได้หน้าตาประมาณขนาดนี้นะฮะอ่ะรอดูรอดูรอ map <coughs> มันโหลดแป๊บหนึ่ง นี่คือ <laughs> minimum นะฮะ ใช่มันลื่นมากๆ มันลื่นแบบโอ้โหมันลื่นมากแต่คือแบบ เนี่ย มันอย่างเงี้ย เนี่ยสิ่งก่อสร้างเรากลายเป็นก้อนขี้สีเขียวเลย มันใช่มันเหมาะสำหรับคนที่คอมกากแมวเข้าใจไหมอ่ะเราอาจจะแบบเปิด view distance แค่เพียง 2 เท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็ใช้ mod ตัวนี้ช่วยให้มองไกล มันก็เหมาะสำหรับคนที่คอมไม่แรงใช่ไหมฮะ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยภาพกากๆแบบนี้นะฮะอ่ะเราปรับให้มันดีขึ้นนิดนึงแล้วกัน มาเป็นสักประมาณ medium นะฮะโอเคฮะ medium ก็คือมาตรฐานรอแป๊บหนึ่งนะฮะรอมันฟืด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 แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นฮะเราก็จะได้ แว่นใหม่แว่นใหม่Ophtus เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคป่ะอันนี้แว่น hover product ใหม่ของเขาดีมากใส่แล้วดูดี โอเค นี่เห็นป่ะฮะ มันก็แบบดูดีขึ้น โอเคยอดเยี่ยมนะฮะ พอเรามาไกลๆ พอเรามาไกลๆ มันก็จะกึกแบบนี้ แต่อย่าลืม อันเนี้ยผมกดปุ่มซูมอยู่โอเคป่ะ ถ้าเกิดมุมมองปกติ เราก็จะมองไกลแบบนี้ เนี่ย เห็นป่ะ เราอยู่ไกลๆ สิ่งก่อสร้างเราก็เห็นว่าแบบเฮ้ย มันก็คือสิ่งก่อสร้างอ่ะ เพิ่มเติมต้องมีคนถามแน่นอน เปิด shader ได้หรือเปล่า shader เปิดได้ฮะ แต่มันจะทุเรศนิดนึงนะฮะ อ่ะ พร้อมใจกันหรือยังฮะ1 2 3เปิด shader นะครับ และนี่คือ shader นะฮะ shader เนี่ยมันก็จะทำงานเฉพาะจุดที่เราได้โหลด map เก็บเอาไว้เท่านั้นนะฮะไม่ถึง บริเวณช้างปกติเท่านั้นนะฮะ ส่วนช้างที่ว่าเรามองเสริมบริเวณด้านหลังเนี่ยฮะ มันก็จะทุเรศนะฮะ ลักษณะคล้ายแบบนี้เนี่ย shader มันไม่ทำงาน แต่ให้มองสัจธรรมความเป็นจริงเนี่ยฮะ ปกติเวลาเราเล่น Minecraft เนี่ย เราก็ยืนบนพื้นสักส่วนใหญ่ถูกต้องป่ะฮะ เนี่ยเรายืนบนพื้นแบบเนี้ยอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ปกติถูกต้องป่ะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราขึ้นไปบนสูงๆนะฮะ เราขึ้นไปสูงๆ มันก็อาจจะเห็นช้างที่แบบเนี่ย map ไม่สวยงามเท่าไหร่ ถ้าอยากได้ map สวยๆ ก็กด escape นะฮะ video setting แล้วก็ลากเนี่ยเอาเยอะๆเลยเนี่ยฮะ13 14 15 16 แล้วแต่เลยเอาที่สะดวกนะฮะ เท่าที่คอมเรารับไหว ซึ่งผมว่าประมาณ 12 เนี่ยมันก็โอเคนั่นแหละฮะถ้าปิด shader ถ้าปิด shader เห็นป่ะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแนบเนียนคือแบบเฮ้ยดีอ่ะโบนัสฮะข้างหน้าตรงนั้นคืออะไรไม่รู้ใช่ไหมอ่ะนี่มันเป็นกระจกมันเป็นกระจกพี่เลนฮะนี่อ่ะต้องเข้ามาใกล้ๆฮะมาใกล้ๆเห็นหรือยังฮะมันคืออะไรครับมันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรฮึบอึบอึบ Happy 2024 Happy New Year อ่านออกไหมอ่ะก็ดู มันต้องหาองศาในการมองดีๆเนี่ยอ่ะมันคือ Happy New Year 2024 ใครทำเอาไว้ก็ไม่รู้แต่ก็เจ๋งดี อ่านออกไหมอ่ะเนี่ย Happy อ่านไม่ออกใช่ไหมอย่าไปอ่านมันเลยนะฮะอ่านยากมากแม้กระทั่งเราบินสูงๆเนี่ยฮะเราก็ยังมองเห็น map ของเราโอเคป่ะฮะถ้าเป็น Minecraft ปกติมันจะเป็นยังไงเวลาขึ้นสูงเยอะๆรู้ใช่ไหมมันจะเป็นยังไงมันจะมองไม่เห็นนะฮะนี่เราสามารถกดปิดตรงนี้ได้ชั่วคราวนี่ฮะถ้าเป็น Minecraft สูงๆคือแบบไม่เห็นอะไรเลยถูกต้องป่ะฮะแต่เจ้า Mod Distant Horizon เนี่ยฮะมันจะทำให้เรามองเห็นเฮ้ยของดีตบมืออีกรอบหนึ่งฮะ พอมาถึงจุดตรงนี้ฮะหลายๆคนจะเริ่มสังเกตแล้วนะว่าอันเนี้ยฮะเป็นแว่นตาใหม่ใช่ไหมใช่มันเป็นแว่นตารุ่นใหม่จากทาง Ophtus เลยฮะเขาตั้งชื่อว่า Hover 2.0 ฮะคือถ้าเกิดใครที่ติดตามผมมานานเนี่ยจะรู้ว่าผมใส่รุ่น Zero ถูกต้องป่ะฮะคือรุ่น Zero เนี่ยมันก็บางเบากรอบแว่นมันก็บางแล้วใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ฮะมันบางบางแล้วมันแบบมันเหมาะสำหรับวัยรุ่นยุคใหม่มากอ่ะคือมันมีความบางแล้วมันดูสวยอ่ะเข้าใจป่ะใส่แล้วแบบมันดูดีมันดู smart อะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญนะไอ้เจ้าแว่น Hover 2.0 อันนี้ฮะมันงอได้คือถ้าเป็นรุ่น Falcon หรือรุ่นอะไรที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นเหล็กหนาๆใช่ไหมมันจะงอได้ไม่เท่าคือมันจะงอไม่มันอ่ะแต่อันนี้คือแบบมันยืดหยุ่นมากนี่เห็นป่ะฮะบริเวณขอบบริเวณเห็นป่ะเนี่ยบริเวณตรงเนี้ย ข้อกลางตรงเนี้ยฮะมันก็งอได้ขาแว่นก็งอได้คือแบบเฮ้ยมันงอได้หมดนี่แหละคือคอนเซปต์ Ophtus ชอบมากเลยคือวัสดุอันใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าวัสดุนิตินน นิตินอนนะฮะเขาเรียกว่าวัสดุนิตินอนก็คือเหมือนนิกเกิลผสมไทเทเนียมอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะกลายเป็นนิตินอนนิตินอนถูกแล้วไม่ใช่นิตินนท์ถ้านิตินนท์ชื่อพ่อใครป่ะขอโทษครับ <laughs> คือไอ้เจ้าวัสดุนิตินอนอันนี้เนี่ยฮะมันก็ไม่ใช่อะไรใหม่คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มาใช้ผลิตแว่นของเขามาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเข้าใจไหมแต่ว่ามันแพงนะแต่ว่า Ophtus เนี่ยเอามาทำให้มันถูกนะลองไปแอบเช็คราคาดูได้คืออันเนี้ยมันดู smart อ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะดูนะดูอย่างงี้นะดูนะอ่ะแล้วพอเราใส่ Zero รุ่นเก่านะคือมันกลายเป็นแบบ เนี่ยคือมันกลายเป็นมนุษย์แว่นเลยอะสมัยก่อน Zero มันบางแล้วใช่ไหมแต่พอมา Hover คือแบบเฮ้ยมันเป็นมิติใหม่แห่งความ smart ดีจริงๆคือผมได้ลองให้คนรอบตัวใส่แว่น Hover 2.0 อันนี้นะแล้วถ่ายรูปมานะทุกคนบอกว่าแบบเฮ้ยแว่นใส่แล้วดูดีมากถ้าเกิดใครมีโอกาสได้แวะเวียนไปแถวร้าน Ophtus นะฮะก็ไปขอเขาดูแว่น Hover ได้นะฮะและถ้าเกิดสมมติใครอยากจะสั่งออนไลน์ก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยฮะพร้อมโค้ดส่วนลดพิเศษซึ่งตอนนี้ฮะมันมีโปรโมชั่นเปิดตัวอยู่ฮะลดไปเลยฮะ200 บาทนะฮะแล้วก็ใช้โค้ดของผมลดเพิ่มไปอีกนะฮะใช้โค้ดส่วนลดของผมนะเขาจะได้จ้างผมต่อนี่ฮะเราอยู่สูงมากเราก็ลงมาลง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 นะฮะยืมเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นตัวทดลองแป๊บหนึ่งแล้วกันนะขี้เกียจเอาเซิร์ฟเวอร์ตัวเองนี่มาที่นี่ก็ได้ฮะเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดที่ผมเล่นประจำนะฮะเห็นป่ะฮะตรงไหนที่เราเคยไปแล้วเนี่ยแบบมันก็จะโหลดมองได้ไกลมากๆอย่างตรงนั้นมันคืออะไรฮะมันคือสาหร่ายนะฮะมันก็เลยมองสีเขียวๆแบบนั้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคฮะเราขึ้นมาตรงนี้นิดนึงนะฮะโอเค อ่ะขึ้นมาอีกฮะขึ้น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 นะฮะอ่ะกินอาหารกินอาหารกึบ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 นะฮะเห็นป่ะเราสามารถมองไปได้ไกลขนาดไหนเรามองไปได้ไกลขนาด ที่เราไม่เคยมองได้มาก่อนอ่ะพูดอย่างนี้แล้วกันนะฮะ เนี่ยปกติแล้วเราขึ้นมาข้างบนตรงนี้เรามองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมโอเค นะฮะเรา นี่มองเห็นแม้กระทั่งไอ้เจ้าบ้านตัวนั้นอะตัว sniffer ป่ะไอ้ตัวที่มันขุดเมล็ดใต้ดินมานั่นแหละเห็นป่ะฮะเรามองได้ไกลมากนะฮะอ่ะเราปิด นะปิดปิดปิดนี่ฮะถ้าเราปิดปุ๊บเนี่ยฮะเราก็จะเห็นแต่แบบอะไรประมาณอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเนี่ยพอเรามองเห็นข้างหน้าปุ๊บพอจะบินกลับไปที่เดิมอ่ะข้างหลัง map ไม่โหลดอีกอะไรอย่างเงี้ยมันดูหงุดหงิดดังนั้นเนี่ย mod ตัวนี้คือทางออกของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะมีการ save ข้อมูล map เก็บเอาไว้อยู่โอเคป่ะอย่าง Overworld อะไรอย่างเงี้ยก็คือไฟล์ map มันจะอยู่ใน SQLite อะไรประมาณเนี้ยอ่ะโลก The End ก็มีตามนี้นะฮะ Nether ตามนี้คือมันจะเก็บแยกโลกให้เราด้วยคือแบบดีมากตบมือไม่พอแล้ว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 เนี่ยอย่างอันนี้เหมือนกันนะฮะเราเล่นที่ไหนฮะอย่างอันนี้คือผมเล่นที่เซิร์ฟ Wynncraft นะทดลองระบบไปเฉยอย่าง Wynncraft ก็เป็น MMORPG Minecraft ถูกต้องป่ะฮะนั่นแหละฮะมันก็มีพวกข้อมูล map ในนี้ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างนี้ซึ่งข้อมูล map มันจะถูกเก็บเอาไว้นะฮะถามว่าไฟล์ใหญ่ไหมก็ยิ่งเก็บเยอะมันก็ยิ่งใหญ่อะนะยกตัวอย่างช่วงต้นคลิปจำได้ใช่ไหมฮะที่ว่าผมบินขึ้นไปอะไรเงี้ย view distance 1000 นี่ฮะอันนี้คือไฟล์ขนาดเท่าเนี้ยโอ้โหถามว่าใหญ่ไหมก็คิดสภาพดิ view distance 1000 นะมันใหญ่มากก็เนี่ยฮะ2กิกไฟล์ view distance horizon เนี่ยฮะ2กิกถูกต้องป่ะฮะแล้วไฟล์ map ปกติของเรามีขนาดเท่าไหร่ไฟล์ map ปกติของเรามีขนาดไม่ได้ใหญ่เลยนะฮะไฟล์ map ปกติของเรามีขนาดแค่เพียงเท่านี้เองฮะแวบนะฮะ100 เมกยังไม่ถึงเลยนี่มีแค่94 เมกเองก็หมายความว่าแบบไอ้เจ้า mod มองไกลอะ distant horizon อะมันไป generate แบบล่วงหน้าเอาไว้ให้เราแล้ว อย่างยกตัวอย่างฮะเราอยู่ Wynncraft ใช่ไหมคือผมไม่ได้เล่นหรอกอันนี้มันตัวละครเลเวล3นะฮะนี่มองตรงนู้นนะฮะเห็นป่ะฮะภูเขามันก็จะเริ่มแบบคือถ้าเป็นปกติเนี่ยฮะเราก็จะมองไม่เห็นแล้วถูกต้องป่ะฮะเนี่ยแต่ว่า เขาตบ monster อยู่นะโอเคฮะนั่นแหละฮะเราเดินมาไกลเรื่อยๆนะฮะเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ยังมองเห็นด้านหลังอยู่นั่นแหละฮะมันดีมากเลยเนาะ แป๊บนึงนะฮะ monster รำคาญ โอเคนั่นแหละฮะถ้าเกิดเราปิดไอ้เจ้า mod อันนี้นะฮะปิดไปปุ๊บนะฮะข้างหลังตัวนั้นเห็นป่ะฮะ map ก็จะเริ่มไม่โหลดแล้วไอ้ monster หน้าลำใหญ่รำคาญนั่นแหละเห็นป่ะฮะข้างหลังตรงนั้น map มันก็ไม่โหลดแล้วอ่ะมาเรามาเปิดกันสักนิดนึงฮะเปิดเปิดเปิดปุ๊บอะไรอย่างนี้มองเห็นข้างหลังเยี่ยมแต่ว่าช่วงแรกๆเวลาเราเข้าเนี่ยฮะ map มันจะโหลดช้านิดนึงอย่างอันนี้ฮะผมเพิ่งเข้าเอาชีวิตรอดของตัวเองมาใช่ไหมฮะมันก็จะใช้เวลาในการโหลดนิดนึงนะฮะแล้วพอมันโหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะกระตุกนิดนึงนะฮะก็เอาจริงปกติแล้วเนี่ยเขาก็เปิด view distance กันแค่128แค่นั้นแหละเนี่ยดั้งเดิมเลยนะดั้งเดิมเลยนะ128แค่นี้ ค้างไปแล้วนะฮะเปิดแค่128พอแล้วนะฮะอย่าบ้าจี้เปิดเยอะคือเปิดเยอะมันก็มองได้ไกลก็จริงแต่ว่ามันกระตุกแล้ว นะฮะมันกระตุกแล้วมันก็ทำให้โหลดช้าด้วยเช่นกันเนี่ยอย่างอันเนี้ยฮะเห็นป่ะฮะมุมมอง view distance 128 128 ก็พอแล้วเนี่ยจะมองอะไรไกลขนาดนั้นนะจะมองไปแบบข้ามทุกสิ่งทุกอย่างเกินอีกหนึ่งอย่างฮะถ้าเกิดใครที่เล่นใน single player นะฮะมันอาจจะแบบออกไปในทางค่อนข้างโกงนิดหนึ่งนะฮะถามว่ามันโกงยังไงโดยเฉพาะในโลก The End เข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดเราเอาไอ้เจ้า mod Distant Horizon นะฮะไปในโลก The End นะฮะเราก็จะค้นพบเลยว่ามันค่อนข้างโกงมากๆนะฮะตอนนี้เกมของผมจะกระตุกนิดนึงนะเพราะว่าผมตั้งเอาไว้ว่าให้มันโหลด map เร็วๆนี่มันตั้งได้ว่าจะให้โหลด map เร็วหรือช้าอันนี้ผมตั้งเอาไว้ว่าแบบฉันจ่ายเงินมาเพื่อ CPU ของฉันเนี่ย มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดมันก็จะกระตุกนิดนึงนะครับอย่างตรงนี้ฮะเราจะเข้ามาในโลก The End นะเว้ยอ้าว map ไม่โหลดอ้าวเฮ้ยอ๋อโอเคฮะเกมค้างนะฮะนั่นแหละฮะพอเราเข้ามาในโลก The End เนี่ยฮะมันก็จะทำให้เรามองได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันฮะซึ่งเห็นเปล่าเฮ้ยมันมีสีเหลืองบางคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรเห็นป่ะมันมีสีเหลืองข้างหน้าตรงนั้นด้วยมองไม่ชัดใช่ไหมอ่ะเราปรับให้มันกว้างกว่านี้อีกนิดนึงฮะเอามา512เลยนะครับ512รอแป๊บนึงนะฮะรอรอรอ นี่มันคืออะไร มันคือเกาะฝั่งนู้นนะฮะถ้าเกิดใครที่เล่น Minecraft เยอะๆเนี่ยจะรู้ว่าบริเวณตรงกลางตรงเนี้ยมันจะเป็นโลก The End ที่เอาไว้สู้กับมังกรถูกต้องป่ะฮะแล้วถ้าเกิดสมมุติเราเข้าประตูตรงนี้ปุ๊บเนี่ยฮะ เราก็จะไปโผล่บริเวณเกาะรอบนอกของ The End ซึ่งก็คือที่เราตามหาปีก Elytra นั่นแหละฮะนะเดี๋ยวเราขออนุญาตเข้ามาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะเนี่ยเรามองเห็นเกาะข้างนอกตรงนู้นน่ะจากบริเวณเอื้อยเนี่ยฮะเราเห็นตรงนี้ด้วยโอเค เนี่ยเห็นป่ะเรามองได้ไกลไหมมองได้ไกลมากนู่นมองไปถึงตรงนู้นได้เลยขณะเดียวกันฮะเราก็สามารถมองไปที่เกาะตรงกลางของเราได้ด้วยเช่นกันคือแบบ มันดูแปลกๆดีใช่ไหม Minecraft ทำแบบนี้ไม่ได้นะแบบดั้งเดิมต้องขอบคุณ mod ตัวนี้มากนะฮะโอเคแล้วยังไงกับชีวิตต่อฮะนี่มองเห็น End City ด้วยโอ้ขี้โกงขี้โกงแต่อย่างที่บอกถ้าเราเล่น multiplayer เนี่ยเราจะต้องไปจุดตรงนู้นก่อนมันถึงจะ save map เก็บเอาไว้โอเคป่ะฮะดังนั้นคือไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ้ยคนที่มี mod อันนี้จะเล่นโกงใน multiplayer อ่ะไม่ต้องกลัวฮะเขาไม่เห็น map อะไรล่วงหน้าหรอกอย่างตรงนู้นมีเกาะมีเรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละฮะเราก็จะได้เห็นจากตรงนี้ได้อ่ะเดี๋ยวพาไปฟินนิดนึงแล้วกันฮะอ่ะจากบริเวณตรงนี้ฮะเราอยู่วงรอบนอกถูกต้องป่ะฮะเราก็จะบินไปเกาะตรงกลางเนี่ยเกาะตรงกลางถ้าเราซูมเนี่ยมันก็อย่างที่บอกฮะมันจะดูไม่ค่อยชัดถูกต้องป่ะฮะมันจะพยายามแบบลดคุณภาพเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวพอเราไปใกล้ๆปุ๊บอะไรเงี้ยมันก็จะชัดเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวผมขอ พุขึ้นไปนิดนึงแล้วกันนะฮะโอเค อ่ะคอยดูนะฮะเกาะข้างหน้าตรงนี้เนี่ยฮะมันจะชัดขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันจะชัดขึ้นเรื่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันจะชัดกว่านี้อีกฮะ อย่าลืมนะฮะเราซูมออกค่อนข้างไกลมากๆฮะอ่ะซูมไปฮะซูม มันจะชัดขึ้นอีกฮะชัดไหมชัดมันต้องชัดสิ ชัดอีกปึ๊บชัดเพิ่มเติมแล้ว มันรู้สึกว่าจะมีความชัดอยู่ประมาณ 4 ระดับมั้งนะฮะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายฮะนั่นก็คือชัดที่สุดก็คือ map Minecraft ดั้งเดิมนั่นแหละฮะ โอเค ออกจากเกาะตรงนี้กันเลย อ้อย้ำอีกรอบหนึ่งคือย้ำตั้งแต่ต้นคลิปแล้วแต่ย้ำอีกฮะ mod อันนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาอยู่ขั้น beta โอเคป่ะ ดังนั้นเกมของเราอาจจะ crash หรือค้างได้ทุกเมื่อ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะชอบค้างเวลาแบบเวลาลงประตู Nether หรือประตู portal อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันจะชอบค้างบ่อย แล้วดูความโหดร้ายของ CPU ฮะ นี่คือ CPU เครื่องผมนะฮะ สังเกตอะไรหรือเปล่าฮะ นี่ดู เมื่อกี้วิ่ง 100%เลยเพราะอะไรฮะ มันต้องคอยโหลด map ไงเข้าใจไหมมันแบบเอา map เก่าที่เคย save เอาไว้อะเอามาแสดงผล ดังนั้นคือถ้าเกิดคอมพิวเตอร์ใครกากแมวก็อย่ารุนแรงแบบผมแล้วกันนะฮะ เมื่อกี้ view distance เมื่อกี้ CPU แบบ 100%ทุกอันเลย ถ้าคอมใครกากแมวนะฮะ ก็อย่าเนี่ยเราปรับแค่นี้พอนะฮะ minimum impact หรือไม่ก็แบบ balance อะไรอย่างนี้ก็ได้ มันจะได้แบบค่อยๆโหลดแบบพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเกิดคอมพิวเตอร์ใครแบบ <laughs> CPU ชั้นเยอะมาก CPU เยอะ แรมเยอะ เอาเลย นี่ Page for the whole CPU เครื่องค้างแน่นอน ซึ่ง mod ตัวนี้เนี่ยฮะมันจะค่อนข้างลงยากนิดนึงนะฮะ ผมมาสอนวิธีลงแบบลวกๆแล้วกันนะฮะ ใครทำเป็นก็เป็น ฟังไม่ทันก็ตัวใครตัวมัน โอเคป่ะฮะ อันดับแรกฮะ Minecraft ตัวเกม Minecraft ดั้งเดิมเนี่ยอาจจะลงยากดังนั้นผมจะไม่สอนแบบนั้น ให้แนะนำใช้ตัวเกมแบบพวกแบบMulti MC นะฮะ Multi MC หรือแบบพวก Poly MC ก็ได้นะฮะ ปลอดภัยเนี่ย Poly MC หรือตัว Prism Launcher ก็ได้นะฮะ ใช้ตัวไหนก็ได้เหมือนกัน ทุกตัวหน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลยฮะสำเนาถูกต้อง อ่ะ อย่างของผมเนี่ย ผมจะใช้ตัวที่เรียกว่า Poly MC อันนี้ตัวของผมโอเคป่ะ พอเราโหลดติดตั้งหาวิธีติดตั้งเอาเองนะ เราไม่ยุ่งก็เนี่ยกด add instance นะฮะ เราเลือกมาที่ Modelin เลือก FO Favorably Optimize แล้วหลังจากนั้นก็เลือกเวอร์ชันล่าสุดที่เราต้องการอะไรอย่างนี้แล้วเรากดโอเค มันก็จะไปโหลด mod มาฟึบนะฮะ ซึ่งไอ้เจ้า Favorably อันนี้เนี่ยฮะมันจะคล้ายๆเหมือน Optifine มันจะรวบรวม mod ทุกตัวที่ทำให้เกมลื่นนะ แล้วส่วนตัวแล้วเนี่ยมันลื่นกว่า Optifine แน่นอน และหลังจากนั้นถัดไปฮะเราก็มาที่โฟลเดอร์ mod นะฮะแล้วเราก็เนี่ยฮะ distant horizon distant horizon นะฮะเอามาใส่ในนี้ให้เรียบร้อยแค่เนี้ยเสร็จแล้ว ตอนเอา mod มาใส่ก็แบบเนี่ยคลิกขวา Minecraft โฟลเดอร์แล้วก็เอาไปยัดใส่โฟลเดอร์ mod เนี่ยเอาจริงมันง่ายสุดแล้วล่ะ พอเราเล่นเสร็จแล้วทำยังไงฮะ พอเราเล่นเสร็จเราก็กด delete ได้เลย มันจะมีปุ่มแบบคลิกขวาแล้วก็ delete อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องการเปิด shader ก็อย่างที่รู้ๆกันมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ก็ทำใจไปแล้วกันนะฮะ ถ้าเป็นไปได้นะ อย่าเปิด shader ขนาดเล่น mod Horizon Horizon อีกอะอย่าเปิด shader ขนาดเล่น mod Distant Horizon เลยโอเคป่ะ คือเปิดได้แต่ถ้าเรารับสภาพความทุเรศแบบนี้ก็โอเคอะคือมันทำให้เรามองไกลได้ถูกต้องป่ะฮะ แต่ว่ามันก็ดูแบบ มันก็ไม่ได้เลวร้ายมาก แต่มันก็แบบ <laughs> เนี่ยโดยเฉพาะถ้าเราบินสูงๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบ รับได้นะฮะรับได้มั้ง โอเคฮะเดี๋ยวขอกลับบ้านไปก่อนแล้วกันนะฮะกลับบ้าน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  กระตุกมาก กระตุกมาก ถามว่ามันกระตุกอะไรก็นั่นสิฮะมันกระตุกอะไรกระตุกคนที่ CPU 100% ยังไงล่ะดังนั้นก็อย่าบ้าจี้แบบผมแล้วกันนะฮะโอเคก็ออกไปข้างนอกนะฮะเราก็มาชมความสวยงามแดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่กับเงาสะท้อนทะเลที่มันดูแปลกๆเอานะได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วนะฮะอ่ะปิด shader ปิด shader ฟึบ มันมีอีกหนึ่งตัวที่แนะนำฮะมันชื่อว่า Beanium อะไรอย่างงี้มั้งมันเป็น mod ที่ว่าทำงานควบคู่กันกับตัว Distant Horizon นะฮะมันจะทำให้แบบค่อนข้างกลมกลืนเวลาช่วงเปลี่ยน map ธรรมดากับ map เสริมอะไรอย่างเงี้ยลองลงดูชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะฮะย้ำไหมครับ Bedrock อดนะและส่วนใครที่เล่น Minecraft Java อยู่ก็ไปลงเอาแล้วกันนะฮะเนี่ยถ้าเกิดคอมใครกากก็เนี่ย View Distance แค่ประมาณ 4 ก็พออะไรเงี้ยอ่ะ View Distance 4 แล้วยังไงฮะ View Distance 4 เนี่ย View Distance 4 เราก็มองไกลได้ถูกต้องป่ะของดีจะตายเนี่ย View Distance 4 มันก็ดูโอเคอะใช่ไหมฮะเนี่ยเรามองไกลๆมันก็แบบมันก็คือหมู่บ้านอะเรามองเราก็ดูเรามองดูเราก็รู้อะใช่ไหมว่ามันคือหมู่บ้านแต่คงไม่มีใครซาดิสที่ว่าแบบเล่น View Distance 2 อะไรอย่างนี้หรอกมั้งนะฮะไม่ต้องงกขนาดนั้นนะฮะ View Distance 2น่าเกลียดน่าเกลียดโอเคฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง mod ที่ดีนะฮะยังไง อ่ะเกมเราไปแล้วเฮ้ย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 ตัวละครเราเป็นอะไรเฮ้ยเฮ้ยหน้ามุดดินไปแล้วสบายใจไหมล่ะ ช่วยด้วยฮะโอเคฮะ ไอ เออเออ เออ เออช่วยด้วยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  ผมว่า เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเนี่ยโอเคฮะเกมมันก็ยังบั๊กเป็นบางครั้งบางกรณีก็จงทำใจมันนิดนึงแล้วกันฮะและทั้งหมดนี้ฮะคือ mod Minecraft Distant Horizon นะฮะขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะไปคิดยังไงกับ mod Distant Horizon ฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างกันได้เลยถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย